อุตส่าห์เอากระเป๋าที่ใหญ่ที่สุดมาบังตัวแล้ว
โอ้
ค่ะก็เอ่อเดินทางเยอะหน่อยช่วงนี้ค่ะ แต่ว่าเอ่อดีมากโชว์สวยมากๆ แล้วก็เสียดายอยู่แป๊บเดียวโหยมีรูปเยอะมากแต่ว่าแม่อะคัดกรองเหลือแค่นี้ค่ะ
เหรอ สรุปคนคนที่ไม่ลงคือแม่เหรอ
ใช่ เอากระเป๋าที่ใหญ่ที่สุดมาบังตัวแล้ว
โอ้
ค่ะก็เอ่อเดินทางเยอะหน่อยช่วงนี้ค่ะ แต่ว่าเอ่อดีมากโชว์สวยมากๆ แล้วก็ เสียดายอยู่แป๊บเดียวค่ะ แม่ค่ะพี่แม่โอ้โหเขาเซ็กซี่อยู่แล้วโอ้โหเขาก็ชอบลงเรื่องของเขาอยู่แล้ว ให้ให้ให้เขาดูค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ แต่ว่ารูปที่ไม่ได้ลงนะ
นั่นแหละ
นะคะ
แล้วเขาว่าไงบ้าง
เขาก็บอกว่าสวยดี เขาได้เห็นรูปที่ไม่ได้เอากระเป๋าปิด
อ๋อ
เปิดพื้นที่ให้จินตนาการ
อ๋อ
ขอเวลาแป๊บนึงค่ะ
เฮ้ย
อ่า ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นคนแบบว่า super sexy อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบอย่างที่บอกค่ะชอบให้แบบเปิดพื้นที่ให้จินตนาการ ไทยคู่
อ้าว
ขอดูไกลๆยังไง
ขอดู
จริงๆเข้าใจแบบรู้สึกว่าคนที่มีแบบเอ่อ relationship ที่แบบว่าแบบต่างประเทศไปเลยเขาเก่งมากๆ
อ่ะ
เพราะว่าแบบแค่เราไม่เจอกันแป๊บๆก็ก็รู้สึกว่าแบบ
เปลี่ยนไปแล้ว
อยากกลับบ้านอะไรอย่างงี้
อ่า
คิดถึงพี่แบร์ว่างั้น
ใช่ค่ะแต่แต่รู้สึกว่าไม่น่ามีอะไรค่ะ เพราะว่าหนูเป็นคนที่แบบเดินทางแล้วไปได้แป๊บเดียวจริงๆ
เหลือกี่วินาที
โอ้เป็นวันๆก็ได้
โอ้
พูดคุยกันนานสุดอะคะ
ไม่ได้คุยกันนานสุด
ไม่ถึงวันหรอกค่ะ เฮ้ย แล้วเขาทำงานนะคะบางทีก็ต้องแบบว่าเข้าใจนิดนึง ก็โทรหาคนรอบข้าง
โอ้
ว่าเขาเขาเป็นอะไรหรือเปล่า
อ๋อเป็นห่วง
อ๋อเป็นห่วง
ห่วง
แก ดี เออ